ยามเช้าค่ะ ยามแล้งก็แห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่แม่น้อยมาเฮ็ดตรงนี้เนาะ เจ็บแขนบัดนี้ <laughs> เสียงหมูข้างบ้าน อุดอีดอุดอีด บัวแดงพอมันพอมันเป็นกอใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คะ มันฟูขึ้นนะคะ ซัมพ่อเขาบอกว่าไอ้สายมันน่ะ ดึงมาแกงดึงมากินกับส้มตำหรือมายำอิหยังก็ได้เนาะ หรือมาแกงบ่แกงสายบัว มันต้องมีเรือน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาไว้ แต่ก่อนเนี่ยไอ้ของคุณตาเรามีเรืออยู่นะคะ เราสิมักไปหาปลาในน้ำเขื่อน บ้านแม่น้อยใกล้น้ำเขื่อน แต่ก่อนนี่พ่อเรามีเรือ เรามักเรือเราหาปลาในน้ำเขื่อน แล้วก็สิมีไว้ตลอดนะพี่น้อง แล้วสิมีเรือ บัดนี้เลาเฒ่าเนาะ พวกลูกพวกหลานกะ แบบ หาปลาในน้ำแบบใช้เรือบ่เป็นน่ะนะพี่น้อง แต่ก่อนนี่อันคุณตาเลาไปใส่มองไปใส่เบ็ดในเขื่อนเนาะ บัดนี้พอมีหลานมีลูกอะเฮ็ดบ่เป็นคือเลา เรือก็เลยได้ขายบ่หรือเลาให้คนอื่นแม่น้อยก็บ่แน่ใจเพราะว่าแต่ก่อนนี่เลาสิลากมาไว้บ้านเดะ เพราะว่ายามน้ำมันขึ้นเนาะเรือมันก็จะขึ้นมานำ เรือมัน น้ำมันลดเนาะเรือมันก็สิอยู่ไอ้เทิงเทิงโคกเนาะ เราก็ต้องไปเลื่อนเลื่อนเรือลงไป ตอนน้อยน้อยแต่กี้พ่อไปใส่มองไปรับพ่ออยู่ไอ้ท่าท่าน้ำอะนะท่าน้ำเขื่อน เลาก็เอาปลามาขาย ก็สิมีเรือตลอด บัดนี้เลาเฒ่าค่ะพี่น้องเลาก็เลยไปหาปลาบ่เป็นบัดนี้ แต่ก่อนนี่ไอ้เอาเอารถเอารถเข็นรถโยนะพี่น้อง ไปรับพ่อเดะพ่อไปใส่มอง ยามมื้อเช้า เนี่ยส่ำเนี่ย เนี่ยตะเว็นขึ้นเนี่ย ฟังเสียงเรือเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ย ตะเว็นขึ้นทางนี้นะคะ เนี่ย มึงพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ ซ้ำนี่ต้องไอ้ยู้รถยู้เนาะพี่น้องยู้รถซุกอะ ไปหาพ่อเพราะว่าเพิ่นต้องเอาเครื่องเรือขึ้นมาเด้พี่น้อง เครื่องเรือน่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้อันนั้นคนสิลัก ต้องเอาเครื่องเรือมาไว้มื้อใดสมมุติว่ามื้ออื่นเนี่ยพ่อสิบ่ไปอั่นบ่ไปใส่มองเนาะ ต้องเอาเครื่องเรือขึ้นมาไว้บ้าน เอาไว้เรือบ่ได้คนสิลัก เพราะว่ามีเคยมีคนลักเนาะแต่ก่อนเนี่ย ก็ไปโอ้ยจะแม่นอั่นขี้คร้านไปว่าซะ <laughs> ขี้คร้านไปรับพ่อ ได้ปลามาบัดนี้ ว่าไผอั่นพ่อไผสิได้ปลาหลาย ก็ไปขายแต่ก่อนนี่ปลากิโลอันปลากาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องรู้จักปลากาบ่สมัยก่อนนี่หลายหลายปลากากิโลห้าบาทแต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้อยากกินน่ะบ่มีเด้พี่น้อง มันหั้งแซ่บแซ่บเด้เอามาป่นเบิ่งต้นไม้แม่น้อยโอ้ยจะแม่นแห้งพู้นน่ะแห้งคักแน่ฮะกิ่งนี่มันคือเป็นแนวนี้มันคือแห้งคักแท้โอ้มันบ่ตายตั่วพี่น้องมันมันอันนั้นซื่อๆมันแห้งซื่อๆแห้งคักโพดเนาะพี่น้องเนาะพอฝนมานี่โอ้ยเขียวขนาดเดะพี่น้อง แต่ว่ายามนี้หั้งแห้งแห้งแห้งจนตกใจอะแม่น้อยก็สิตัดมื้ออื่นเดี๋ยวแม่น้อยมีแรงอีกก่อน เนี่ยสิตัดหญ้าเนเปียพวกนี้ออก มันแห้งแล้ว ถ้าเราบ่ตัดมันก็เบิดอายุเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ยแม่น้อยสิตัดเลาออกก็สิเหลือแต่ต้นไม้นะคะบัดนี้